แม่ครับ ผมปวดแขนจังเลย ไม่รู้เป็นอะไร
สงสัยจะถือของหนักนะลูก กล้ามเนื้อเลยล้า เดี๋ยวแม่จะพาไปหาหมอละกัน
อ้าว วันนี้เป็นอะไรมา ปวดกล้ามเนื้อเหรอ
ครับ ผมไม่รู้เป็นอะไร ทำไมผมต้องปวดกล้ามเนื้อด้วยล่ะครับ
งั้นหมอจะอธิบายลักษณะทั่วไปของระบบกล้ามเนื้อให้ฟังละกัน อยากฟังไหมล่ะ
อยากครับ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
จะอ่านหนังสือเหรอลูก
ครับแม่
แล้วจะอ่านหนังสือวิชาอะไรล่ะ
ผมกำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อลายนะครับ ผมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมจากที่คุณหมออธิบายให้ฟังจากครั้งที่แล้ว
อืม ก็ดีแล้ว พยายามเข้าล่ะ งั้นเราก็ไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ